เอาแล้วครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกม Cookie Run นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัวใหม่เป็นคุกกี้รสพีช นะครับก็ความสามารถของมันก็ มันจะเป็นแบบเวลาหลอดมันเต็มก็จะเป็นวิธีการเข้าป่าแล้วก็มันให้ทำลายสิ่งกีดขวางพวกต้นไผ่นะครับ แล้วเวลาเข้าป่าจะได้รับพลังงานลึกลับทำให้สามารถกระโดดได้ 5 ครั้งขึ้นเลยนะครับโอ้โหสุดยอด แล้วก็เพจ ซาลาเปาแพนด้านะครับ พุ่งไปข้างหน้าและจะผลิตเยลลี่ซาลาเปาตามระยะทุกๆครั้งที่ผลิตเยลลี่ซาลาเปาจะได้รับเหรียญเพิ่ม มันก็ประมาณ60นะครับเหรียญ ก็ สมบัติผมจะใช้เป็นของมันเลยก็แล้วกันนะครับก็ ของเจ้านี่ก็เป็นของคุกกี้รสพีชนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงก็เป็นของเจ้าเพจมัน นี่ หน่อไม้สดๆซาลาเปาแพนด้านะครับ ก็ ยังไม่ใช่ booster อะไรใช้แค่อันนี้นะครับก็เริ่มกันเลย นี่ครับสังเกตไหมครับว่าเหรียญมันจะบวก60 60 60นะครับ ทีก็เข้าป่าแล้วนะครับเวลาฟัน คะแนนมันก็จะเพิ่มทีละเท่าไหร่นะผมไม่ได้นับซะด้วย โอ้กระโดดได้สูงอยู่ ถ้าเข้าป่าก็จะกระโดดได้5ครั้งนะครับแต่ถ้าอยู่พื้นที่ปกติก็ กระโดดได้ประมาณ3ครั้งเพราะ น่าจะใช่แหละ ลองเลยเดี๋ยวขอเก็บเยลลี่ก่อน โอ้โอ้ โอ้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  แต่ก็อย่ากระโดดเพลินนะครับเดี๋ยวตกหลุมตาย ผมเคยประจำเลยแบบว่ากระโดดเห็นมันกระโดดเยอะก็ เล่นมันเลย ปึบปึบปึบทีนี้ตกมาพลาดตกหลุมตายเซ็งเลย แล้วก็ถ้าเข้าป่าเนี่ยต้องตีเฉพาะต้นไผ่เท่านั้นนะครับ ถ้าตีสิ่งกีดขวางธรรมดามันก็จะไม่ได้คะแนน จริงๆมันก็ได้แหละแต่ได้น้อยแต่ถ้าตีต้นไผ่เนี่ยโหได้แบบ ระนาวเลย ซึ่งต้นไผ่นี่ก็ถ้าตีประมาณก็200,000นะครับ ต้นหนึ่ง200,000กว่า ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ โอเคครับ ก็จบไปด้วยสกอร์ 91 ล้านนะครับ โอ้ก็ จะว่าไปมันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าสกอร์มันน้อยไปหน่อยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ